สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องพลังชัยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือหากต้องการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญ สายมู หรือเรื่องดวงให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ คำทำนายชาวราศีเมษประจำเดือนมีนาคม 2566 นะครับ ซึ่งเป็นคนที่เกิดวันที่ 21 มีนาถึง 19 เมษาชาวราศีเมษปีนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับชาวราศีเมษทั้งเรื่องการงาน การเงิน รวมไปถึงความรักเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้น วงรอบใหม่ของชีวิตเลยก็ว่าได้ เป็นปีที่คุณกำลังจะพาตัวเองไปสู่เส้นทางใหม่ๆ ดังนั้นการวางแผนชีวิตที่ดี การศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ ทั้งทางออนไลน์หรือออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็นการหาจากหนังสือต่างๆ หรือประสบการณ์ จะช่วยคุณเตรียมตัวเตรียมพร้อม ซึ่งถือเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับปีนี้จะช่วยคุณเกิดความสำเร็จ และมีข่าวดีตามมาได้ไหมในเรื่องการงานของชาวราศีเมษ เรื่องการงานถือเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนื่องจากดวงดาวสำคัญได้โคจรเข้ามาในราศีของคุณหลายดวง เริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูที่ย้ายเข้ามา ออกในราศีคุณตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาในช่วงต้นปีนี้ดาวมฤตยูจะย้ายออกจากดวงของคุณจริงๆแล้ว ถัดมาก็คือดาวราหู เป็นดวงดาวที่ยังอยู่ในราศีของคุณ และยังมีดาวพฤหัสที่โคจรเข้ามาในช่วงต้นปีด้วย ดวงดาวคู่นี้ส่งผลต่อเรื่องของงาน จะทำให้คุณต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบในการทำงานมากยิ่งขึ้น รวมทั้งต้องวางแผนเตรียมความพร้อมสำหรับการทำงานในรูปแบบหรือวิธีใหม่ๆ ที่ไม่ได้เป็นไปตามระบบตามขั้นตอนที่คุณเคย ชีวิตการงานของชาวราศีเมษในปีนี้เปรียบเสมือนกำลังยืนอยู่ตรงทางแยกที่สำคัญ ซึ่งต้องเลือกระหว่างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หากเลี้ยวผิดชีวิตอาจเปลี่ยนเส้นทางที่คุณนำไปอีกด้านของดวงดาว เนื่องจากดวงดาวที่อยู่ในราศีคุณ จะเป็นดวงดาวคนละขั้วคือขั้วสุด กับขั้วลบ ซึ่งต้องระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจให้มาก แนะนำให้หลีกเลี่ยงธุรกิจสีเทา หรืออบายมุขต่างๆ ทั้งหลายที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม การพนัน หรือเพื่อที่จะผลักดันชีวิตคุณไปในทางที่ดีของดวงดาว หากคุณก้าวเดินไปถูกเส้นทางดวงดาวก็จะส่งผลให้เกิดความก้าวหน้าในการทำงาน และปีนี้ จะเป็นปีที่ดีมากสำหรับคุณเลยทีเดียว ต้องย้ำว่าเรื่องงานจะส่งผลดีแบบชัดเจน ช่วงปลายปี ส่วนในช่วงต้นปียังเป็นช่วงที่ต้องลองผิดลองถูก หาอะไรใหม่ๆ ต้องตัดสินใจอาจจะต้องมีอุปสรรคปัญหาหลายๆ อย่างเข้ามาให้แก้ไขอย่างไรก็ตาม ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงาน โยกย้ายงาน ปีนี้มีโอกาสที่จะได้งานอย่างแน่นอนไม่เพียงเท่านั้น หากใครตั้งใจอยากจะเริ่มธุรกิจใหม่ๆ หรือมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง เปิดร้านทำออนไลน์ทำอะไรใหม่ๆ เป็นของตัวเอง รวมไปถึงเรียนต่อทั้งทางในประเทศและต่างประเทศหาความรู้เพิ่มเติมในหลักสูตรต่างๆ ปีนี้เป็นจังหวะที่ดีมากสำหรับในการเริ่มต้นของทุกๆท่านเช่นกัน และเมื่อทำแล้วคุณจะเกิดความมั่นคงก้าวหน้า และทำให้ประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น ข้อควรระวังในเรื่องของงานก็คือ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานใหม่ มีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ หรือเจ้านายใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม ต้องย้ำเตือนว่าในช่วงนี้ดวงดาวแรงแบบนี้ คุณเองก็ต้องรู้จักใจเย็น ใช้สติพยายามอย่างหงุดหงิดใจร้อน หรือใช้อารมณ์เพราะหากปล่อยไปตามกระแสของดวง ก็จะมีโอกาสที่จะมีปัญหาข้อพิพาทข้อโต้แย้งทำให้เกิดความวุ่นวายความเครียดในการทำงานได้ หรือบางคนจากที่ไม่ได้ตั้งใจจะย้ายงานอยู่ดีๆ เกิดอยากลาออกขึ้นมาโดยไม่ทันคิดก็ได้ดังนั้นต้องระวัง แต่พอผ่านเดือนมีนานี้ไปแล้วดวงดาวจะส่งผลดียิ่งขึ้น จังหวะดวงดาว การเงินเดือนนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่มีรายจ่ายหนักมาก แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะหาเงินไม่ได้ แม้คุณจะเป็นราศีที่จ่ายเยอะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณหาเงินได้เยอะ มีเงินเข้ามาจากหลาย ๆ ทาง ดังนั้นหากวางแผนการเงิน รู้จักมีการงบทำงบการเงิน การเขียนรายรับรายจ่าย การบริหารการเงินให้ดีๆ ก็มีโอกาสที่จะเก็บเงินให้อยู่ ได้เงินมากยิ่งขึ้นเป็นกอบเป็นกำบางคนใช้เงินในการลงทุนเปิดร้านใหม่ๆช่วงนี้ แนะนำให้ทำได้เลยสำเร็จแน่นอน ชาวราศีเมษช่วงนี้ก็จะมีโชคลาภที่โดดเด่น ซึ่งเป็นอิทธิพลของดวงดาวหลายดวงที่ทำมุมกันส่งผลให้คุณมีโอกาสได้เงิน ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่มีความเสี่ยง ที่ถูกกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการลงทุนผ่านทางช่องออนไลน์ ลงทุนสกุลเงิน ลงทุนทอง ลงทุนการออมบิตคอยน์หรือลงทุนต่างๆ ในต่างประเทศ ล้วนแต่จะส่งผลดีให้คุณ อย่างไรก็ตาม คุณควรศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อนที่จะลงทุน เพราะจังหวะดวงดาวบางครั้งเปรียบเสมือนธาตุลมทำให้คุณอยากลงทุนตามกระแสตามเพื่อน ซึ่งอาจเกิดปัญหาตามมาได้แน่นอน แนะนำหากจะลงทุนอะไร ควรมีความรู้เพียงพอก็จะทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอน หากมองเชิงรายได้ประจำปีนี้ถือเป็นจังหวะที่ดีคุณมีโอกาสหาเงินปรับฐานเงินเดือนให้ดียิ่งขึ้น แม้จะเป็นปีที่มีความวุ่นวายการเงินอยู่บ้าง ขอให้คุณจัดการบริหารการเงินให้ดี คุณจะมีความเจริญก้าวหน้าทางการเงินเป็นอย่างดี ความรักของชาวราศีเมษ ปีนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ต้องย้ำว่าปีนี้พระราหูยังอยู่กับดวงของคุณ แม้จะไม่ได้อยู่ตลอดทั้งปี แต่ก็เรียกได้ว่าใช้เวลาอยู่กับคุณเกินครึ่งปีเลยทีเดียว ซึ่งพระราหูจะส่งผลให้เกิดปัญหาเรื่องของความรักได้ง่ายสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว ดวงดาวจะส่งผลให้ความสัมพันธ์ เกิดความไม่มั่นคงไม่แน่นอน มีอุปสรรคหรือเรื่องทำให้ทุกข์ใจ บางครั้งอาจเกิดปัญหามือที่3เกิดขึ้นด้วยส่วนคนที่เพิ่งเริ่มคบหาดูใจกันใหม่ๆ ปีนี้จะมีประเด็นเรื่องความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ อาจเกิดความหวาดระแวงหึงหวงกันได้ ส่งผลให้ความรักค่อนข้างสั่นคลอนได้ง่าย บางครั้งเรื่องเล็กๆ อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ ต้องระมัดระวังตัวให้ดี การวางตัวให้เหมาะสม อย่านอกลู่นอกทาง ซื่อสัตย์กับคนรัก ส่วนคนโสด หากอยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ต้องบอกว่าไม่ได้ห้าม แต่แนะนำว่าขอให้เป็นช่วงกลางปีไปแล้วน่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมกว่า เพราะดวงดาวความรักจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ส่งผลให้ชีวิตคุณเหมือนมีแสงสว่างนำทาง มีคนดีๆเข้ามาให้พบเจอได้เลือก พร้อมทั้งสามารถเรียนรู้และปรับตัวเข้าหากันได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการขยับขยายครอบครัว หรือหากใครวางแผนอยากจะมีสมาชิกใหม่ มีตัวเล็ก ต่อเติมบ้าน หรือสร้างเรือนหอ ถือเป็นโอกาสแห่งการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับครอบครัวของคุณ แนะนำสำหรับคนที่มีความรักระหองระแหง ควรเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มากขึ้น เป็นพิเศษมีการหันหน้าเข้าคุยกัน อย่าแก้ปัญหาด้วยการปล่อยให้มันเรื่องจบไป ควรมีการมาคุยกันเคลียร์กันให้จบเป็นวันๆไป บางคู่อาจไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน ก็จะทำให้เกิดเรื่องราวที่เข้าใจผิดเป็นประเด็นหึงหวงได้ง่าย ควรรักและซื่อสัตย์กับคนรักของคุณและจะทำให้เรื่องของความรักดียิ่งขึ้น สุขภาพของคนราศีเมษเรื่องสุขภาพต้องขอเตือนให้ระวัง เพราะปีนี้เป็นปีที่โรคภัยไข้เจ็บถามหาได้ง่าย หากใครมีโรคประจำตัว ก็ควรจะหมั่นดูแล ตัวเองสม่ำเสมอ ทานยาเป็นประจำ หรือใครที่ยังไม่มีก็ให้รู้จักดูแลสุขภาพอาจจะออกกำลังกายที่บ้านหรือเข้ายิมออกกำลังกาย ตั้งแต่ในช่วงปีที่ผ่านมา และทำอย่างต่อเนื่องจนถึงปีนี้ดวงดาวก็จะส่งผลให้เกิดข่าวดีเรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าดวงก็เป็นส่วนหนึ่ง พฤติกรรมของตัวเราก็เป็นส่วนหนึ่ง รวมทั้งทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงของมันของหวานสำหรับใครที่ห่างไกลกีฬาหรือออกการออกกำลังกายต้องระมัดระวังให้ดีอาจเจ็บป่วยได้ง่าย โดยเฉพาะโรคบางโรคเช่นโรคเวรกรรม หรือความเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้เวลาอยู่บ้าน จะมีความปกติเกิดขึ้น ดังนั้นต้องระมัดระวังหากมีอะไรควรไป หาหมอเพื่อรับการรักษาก่อนเนิ่นๆ หรือบางคนอาจเกิดความเจ็บป่วยจากความเครียด แนะนำให้ไหว้บูชาพระราหู วันพุธด้วยของดำ8อย่างหรือ 12 อย่าง ก็จะทำให้ส่งผลให้ดวงสุขภาพดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลัง ส่งผลให้สุดท้ายแล้วโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายก็จะมีข่าวดีและการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดียิ่งขึ้น วิธีทำบุญเสริมดวงของชาวราศีเมษแนะนำให้ไหว้พระราหูใกล้บ้าน อาจหรือถ้าเกิดท่านไม่สะดวก แนะนำให้ตั้งโต๊ะกลางแจ้ง วันพุธ ด้วยของดำ8อย่างหรือ 12 อย่าง หรือท่านจะไปไหว้ที่วัดก็ได้แล้วแต่เพื่อความสบายใจหรืออาจจะมีการปล่อยปลาตามกำลังวันของคุณ โดยเฉพาะปลาหมอเพื่อเสริมในเรื่องสุขภาพ ซึ่งชาวราศีเมษแต่ตอนนี้มีปัญหาของเรื่องดวงดาวเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็จะปล่อย ปลาหมอเนี่ยกำลังวันเนี่ย ของตัวเราว่าเราเกิดวันอะไรแล้วก็ปล่อยตามนั้น แล้วก็บวกอาจจะคู่กับเต่าอีก2ตัว แล้วก็มีการสวดมนต์ไหว้พระสม่ำเสมอ จะทำให้เรามีสติและมีสมาธิไม่ขึ้นทำให้เราสามารถผ่านเดือนมีนาไปได้อย่างราบรื่น ไม่มีปัญหามาก สำหรับการทำนายดวงในเดือนมีนาของชาวราศีเมษ ถ้าเกิดท่านใดมีอะไรสงสัยต้องการสอบถามเพิ่มเติม ทักมาในคอมเมนต์ได้ล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก๊อปปี้จะเข้าไปตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ